วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โครงการ BanfadaoVillage จังหวัดเลยเฟส 2 ค่ะ บ้านที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะเป็นบ้านสไตล์ minimal Japanese ค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและ 2 โรงจอดรถค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเนี่ย อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาดูโรงจอดรถกันก่อนนะคะ โรงจอดรถของเรานะคะ จอดรถได้ถึง 2 คันแบบไม่เบียดกันเลย ไม่ว่าจะเป็น SUV รถตู้หรือว่ารถกระบะนะคะ ก็สามารถที่จะจอดได้หมดเลย และกระเบื้องนะคะ เรามีการปูกระเบื้องไว้ให้แล้วเรียบร้อยสวยงามมากๆ เป็น 1 ใน 16 ของแถมนะคะ และนอกจากนี้นะคะ หลังคาของโรงจอดรถโครงการเราเนี่ยทำมาจากคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ แน่นอนว่ารับประกันความทนทานรับแดดรับฝนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และนี่นะคะอยากจะให้ทุกคนดูตรงนี้เลยว่า ผนังเนี่ยมีการเจาะรูเพิ่มกิมมิคเล็กๆน้อยๆเข้าไปด้วยนะคะ ก็สามารถวางของหรือตกแต่งอะไรเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ และตรงนี้นะคะทุกคนเป็นประตูที่สามารถเปิดได้เฉพาะคนที่อยู่ภายในตัวบ้านนะคะ แบบนี้อาจจะออกไปทิ้งขยะด้านนอกนะคะ โดยที่ไม่อยากที่จะเปิดประตูบานใหญ่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในตัวบ้านแบบจริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะมีพื้นที่แบบมีสเปซแบบเยอะมากนะคะ สามารถรองรับแขกได้ หรือว่าจะมานั่งชิลๆตอนกลางวันก็ได้ค่ะ ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคของโครงการเราเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าตรงระเบียงตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำกิจกรรมได้หลายรูปแบบและได้รองรับได้กับทุกไลฟ์สไตล์กันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยผู้ใหญ่ วัยเด็ก หรือวัยทำงาน หรือว่าคุณปู่คุณย่านะคะ ก็สามารถที่จะมาใช้พื้นที่ตรงนี้ในการ relax ผ่อนคลายได้ค่ะ และระแนงตรงนี้นะคะทำมาจากไม้แท้ๆเลยนะคะทำให้บ้านเนี่ยดูมีสไตล์มากขึ้น และก็เพิ่มความอบอุ่นให้กับตัวบ้านค่ะ นอกจากนี้นะคะ เวลามาพักผ่อนตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้าอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ โครงการของเรายังมีพื้นที่สวนให้กับลูกค้าทุกคนนะคะ เราสามารถที่จะทำเป็นสวนผักสวนครัวก็ได้ หรือว่าจะโรยหินเป็นอีกส่วนอีกสไตล์หนึ่งก็ได้ คือแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเลยค่ะ ตรงนี้นะคะลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะทำเป็นชั้นวางรองเท้าได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยอยากจะตกแต่งเป็นสไตล์อื่นก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันค่ะ เมื่อเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือในส่วนของ living room ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น chandelier นะคะที่โครงการเราเนี่ยจัดให้นะคะเป็น1ใน 16 ของแถม เรียกได้ว่าใส่ใจทุกรายละเอียดสำหรับลูกค้าทุกท่านจริงๆค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นมุมที่ สามารถจะแชร์เวลาร่วมกันกับคนในครอบครัวได้นะคะ ให้ลูกๆ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ดูทีวีด้วยกันได้ทานขนมอะไรด้วยกันมุมตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่า เป็นมุมที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ บริเวณผนังตรงนี้นะคะ สามารถที่จะทำ built-in ขึ้นมาได้นะคะสำหรับเก็บของให้บ้านเนี่ยดูเป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้บริเวณผนังตรงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ สามารถที่จะ built-in ทำเป็นที่เก็บของหรือตกแต่งให้บ้านเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นก็ทำได้อีกเช่นกันค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของเราเนี่ยมีการแยกเปียกแห้งเป็นสัดส่วนอย่างดีเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สุขภัณฑ์ของเราใช้ของคอตโต้นะคะ นอกจากนี้นะคะยังมี rain shower แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเป็นของแถมให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ ตรง hallway ตรงนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ต้องการจะ ตกแต่งเพิ่มเติมหรือทำ built-in ตรงนี้ก็ทำได้นะคะ ตรงนี้นะคะ โครงการเราเนี่ยได้ออกแบบเป็นกระจกนะคะ สามารถที่จะมองเห็นสวนข้างนอกได้ หรือว่า ลูกค้าท่านใดที่มีลูกลูกเล็กเนี่ย ก็เราสามารถให้ลูกอยู่ในสายตาของเราได้ค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่หรือว่า Master Bedroom นะคะ สามารถที่จะวางเตียงขนาด 6 ฟุต ขนาด 3 ฟุต ก็แล้วแต่สไตล์คนชอบเลยค่ะ และผนังนะคะ ลูกค้าท่านใดก็สามารถที่จะ built in ได้ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ โครงการเราได้ทำการ skim coat ผนังให้เรียบเนียนเนี่ยทั้งหลังเลยนะคะ เป็น1ใน 16 ของแถมอีกแล้วค่ะ มาถึงห้องน้ำในตัวของห้องนอนใหญ่กันนะคะ ห้องน้ำเนี่ยอีกเช่นเคยนะคะ เราใช้สุขภัณฑ์เป็นของคอตโต้ นะคะ มี rain shower ให้นะคะ เป็นของแถม แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ แอร์ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นแอร์ LG นะคะ 12,000 BTU เป็นหนึ่งในของแถม 16 รายการที่โครงการเราจัดให้ลูกค้าค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของ Master Bedroom เนี่ย เรายังมีประตูบานสไลด์นะคะ ที่สามารถให้ลูกค้าเนี่ยเข้าออกมา พักผ่อนด้านนอกด้วยได้นะคะ ถัดมานะคะเป็นห้องนอนห้องที่2นะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนห้องนอนตรงนี้นะคะ เป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าห้องพระก็ได้ทำเป็นสตูดิโอถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ หรือเป็นห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งก็สามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่3กันนะคะ ห้องนอนห้องที่3ตรงนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นห้องของลูกๆได้ หรือว่าเป็นห้องให้แขกที่มาเยี่ยมเราเนี่ยมานอนพักก็ได้ หรือเป็นห้องเก็บของก็ได้นะคะ มาในส่วนของมุมครัวกันนะคะ ครัวของโครงการเราเนี่ยได้มีการออกแบบไว้2มุมด้วยกันนะคะ ก็คือมุมภายในตัวบ้านและมุมด้านนอกตัวบ้านค่ะ ก็ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะคะ ว่าจะต้องการออกแบบเป็นลักษณะไหน ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะให้มีครัวไทยก็สามารถออกแบบให้ครัวเนี่ยอยู่ด้านนอกตัวบ้านได้นะคะ หรือว่ามุมข้างในตัวบ้านนะคะ สามารถ built in เป็น pantry เล็กๆ ชงกาแฟดื่มตอนเช้าหรือชงชาแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของโซนซักล้างนะคะ โครงการเราก็ได้ออกแบบให้เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ก็สามารถที่จะซักผ้าตรงนี้แล้วก็ตากผ้าตรงนี้ได้แบบสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถังน้ำดอสนะคะ เป็นหนึ่งในของแถม 16 รายการอีกแล้ว เรียกได้ว่าซื้อบ้านแล้วคุ้มมากๆเลยค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจโครงการเรานะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นจองภายในเดือนนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลย 300,000 บาท รวมถึงของแถมอีก 16 รายการนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ หรือติดต่อใน Inbox Fanpage Facebook โครงการบ้านเดี่ยวจังหวัดเลย BanfadaoVillage หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะคะ